โรงเรียนที่เป็นทางเลือกให้กับนักเรียนที่อยากจะเรียนภาษานะคะ ดังนั้นก็เลย ตัดสินใจที่จะมาเปิดที่จังหวัดสระแก้ว
โอกาสในอนาคตลูกหลานของเรานะคะ ในเรื่องของภาษาเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ จึงขออนุญาตเปิดโรงเรียนสอนภาษาสระแก้วปางสีดาอย่างเป็นทางการ
ตัดริบบิ้นเพื่อเปิดสถาบันสอนภาษาสระแก้วปางสีดา JCS ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
本日は皆さん多数お集まりいただきありがとうございました。今後とも JCS バンコク、JCS サケオ、パンシダともどもよろしくお願いいたします。ありがとうございました。
ทั้ง JCS กรุงเทพและ JCS สระแก้ว จากนี้ไปก็จะพยายามให้มากขึ้น ฝากเนื้อฝากตัวฝาก JCS สระแก้วไว้กับทุกท่านด้วยค่ะ
これからもタイの人たちと日本の人たちがいつまでも仲良く暮らしていけることを心から願っています。どうもありがとう。
ประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นขอให้เป็นเพื่อนกันมีความแน่นแฟ้นต่อกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นในพื้นที่ของน้ำเขียวหมู่7และก็ทำให้พื้นที่ของเราเจริญก้าวหน้า
ขอฝากโรงเรียนสอนภาษา JCS ไว้กับพี่ๆน้องๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ช่วยชี้แนะด้วยค่ะ